มาเข้ามา ครับมื้อนี้มาเยี่ยมพ่อท่านะครับ กับทีบนะครับที่ป่วยนะครับทั้งครูหน่อยทีมงานครูหน่อยการลิ้นแล้วก็หมอแคนสวนนะครับ เฮ้อเดี๋ยวข่าวแต่ว่าเราบ่สบาย สวัสดีพี่แม่
ดีจ้า
แม่เจ้าคือเป็นสาวใช่ไหม ยายจันยายจันครับยายจัน
สาวจังไหนมัน
ยายจันเป็นผู้ดีก็มู ยายจันเป็นผู้ดีก็มูใส่เลยพ่อ
ไปเบิ่งรถ มาดูแค่เทียว่าอันนั้นเทียมันก็กินนี่ตาที่ค่ะ
พ่อ มายามแล้วเด้อ
ได้บ่บัว
ได้ยินว่า ผู้น้อยมาแล้วเด้อ
ยินบ่ อาปาโซนี่ปู
สวัสดีครับ
ปูลูกให้
อื
เออพะนะที่แรกหูจักอยู่เด้
ม เอานี่นุ่มกับอันนั้นเด้อ
เอ้ยมีหอนนุ่มหัวดูบ่
เอ้า มันคือส่งรูปรอแท้เหรอ
อืม
นะครับมันคือส่งรูปรอแท้พอ
เดี๋ยวเขามาก่อนลองมือ
กินไปเขา
มื้อเช้าบ่กินมื้อสายหัว
บ่กิน
โอ้ยซุ่มแล้วก็ไปอัน
โอ้ยว่าสิมากินบักตำบักทั่วปีเลยเบิดซ้ำบักกอกเอาทิ่มแล้วว่าติ
งามกระโดดว่าหันบุกต้มกอกกับฟันทิ้ง
เนาะ ยังไปฟันมันเฮ็ดหยัง
อันยามันโคนลงใส่หลังคาบ้าน
อย่ามันทำเฮียนเขา
ที่ ผู้ใดเฝ้าแม่กับเอื้อยบ่
นี่แล้วซุ่มนึงไปอันนั้นมันหัน
ตลอดแม่นบ่
อัน
ออกไปอัน
ซุมหนึ่งออกไปซุมน้องน้องพาทที่ไปหาหมอ
ว่าแม่น พ่อ
ที่โอ้ย
จ้าหมอ
ไปหาไส
มันพ่ออยู่ทางบ้านหัวแม่
หมอนัดโรงพยาบาล
บ้านฝางนี่บ่
บ้านฟางแม่ออกไปบ้านหันพ่อกับบ้าน
จ้า
เอาสิสวนกันบ่ฮึ
พ่อกัน
สวนทางกันสวนมานี่แหละ
รถสีดำบ่ รถสีหยัง
อ่าสีเทาค่ะ
สีอันสีเทา
สีเทาติอืม
เทา
สีเทาสวนกันอยู่ว่าหัน
น่าจะสวนอยู่ดอกมั้งพุ่นน่ะ ยินแล้วพ่อ พาไอ้สวนซิ่งแอวซิ่งแหม
จังได๋สิเอา
แค่นี้พ่อพาไปตัดนั่นอยู่นำให้ไอ้สวนใส่ซุมื้อนี่
ยังว่าซั่น
เห็นตัว
ตาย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 
แหมมัน
เอา
แต่ว่าสิบ่เห็นเสียมัน
เอาแค้นกล่อมรถ อืม
พอ
เออเออเออ
พอ
อืม
ที่ไหนบ่เอิ้นดู
โอ้
มาหันนี่กันเพิ่นเงยข้อใจลูกชายเพิ่นอยู่ว่าหั่น
ไอ้ โอ้มาปีนั้นอ้วนตุ้งตุ้ยเลียนอ้อมเฮียนอยู่เนาะ
เพิ่งจะเป็นสองสามเดือนนี่ล่ะ
อ้วนเนาะพุ่นแหม่ลูกเพิ่นอ้วนก็ดอกเนาะ
อื
เออ
ม
ไอ้สวนไอ้สวน
รู้เรื่องรู้เรื่อง
หมอแค้นสวนมายามไอ้สวนมายาม
เออ
อืมพ่ายแค้นดวง
ไพ่แค้นดวงอีวาว่าไปซื้อกันละมา
อืม
เออ เออ
เออ
อ่าเห็น
ไอ้สวนเด้อ
นั่นเบิ่งดู
เออหัวจักแล้ว
มือบ้านมือมือก้อนนี่ฮะว่า
เนี่ยอย่าเป่าแค้นสู่ฟัง
ปล่อยเบิดเลยมือบ้านปล่อย
เนี่ย เนี่ย
มือบ้านปล่อยเดี๋ยวบ่กินน้ำกินหยังจะแนว
มาเยี่ยมพ่อท่าครับ
มือตาบ่
มือตา
ม่วนบ่ขันม่วนบีบมือคู่หน่อยนะขันได้ยิน
มือตาแน่
อืม
มือตาแน่ผู้ใดพ่อแค้น
แค้นพญสุดดวงนั้นนะเนี่ยนะ นั่นรู้เรื่องรู้เรื่อง
เออเออ
เอ อ ดวงเขาไปนอนอยู่ห่มสำสาถาแล้วนั่นละ เออ
เออ
ก็ไม่ใช่จันน่ะนะ
แปดพันตัวเนี่ย
เออ
จักพัน
น้อยๆไม่ใช่จันสิล่ำนี่ อืม อย่าให้นะ นักเลงเก่าบ่ได้หรือมาให้บ่ได้ แม่นหยังแม่ใหญ่ เจ้ากระไดยาย เอ้ยบ่ได้มาให้ให้ใส่กันนี่นี่ ห่วย บ่ได้มาให้ได้ให้มาส้มมาเสือนนี่ อืม อย่าพาลูกพาเต้าให้เถอะเว้ย
ยอมก็สนใจ
อ๋อส่งปฏิกิริยาดีเว้ยได้ยินเสียงแค้นเนี่ย อืม
ยินบ่
อืมเออเออ
ลืมตาดู
เอาละละเมื่อนอยู่ดอกละเมื่อนอยู่
ลืมตาเนี่ย
นั่นเออของแท้ของแท้เลย นี่ไหม อืมนี่ละพญาท่าปากแกบปากแกบเนี่ย ของแท้เลยนี่พญาท่าเนี่ย
ยินบ่
ได้ยินได้ยิน ได้ยินได้ยินแล้วบีบมืออยู่
เว้าน้ำแหน่ เว้าน้ำแหน่ ได้ยินบ่ บ่เว้าจักเที่ยเลย
อย่าลูกฟอดนะอย่าลูกฟอดนะ เอ้ยเพิ่น
เออ เพิ่นจิงอกหน้างอกหลังเพิ่นจิลุกขึ้นฟ้อนเด้
อืมบ่บ่ให้ลูกดอกบ่ให้ลูกบ่ให้ลูกบ่ให้ลูก
เออไว้ลุกไว้ลุกไว้ลุก
นี่ล่ะ ตำนานพญาท่าปากแกบ
เงี้ยคักแล้วบ้านเนี่ย
อืมอย่างนี้
ไปน้ำกันสิบกว่าปีพุ่นละ
เตี้ยก็พอ
ว้ายก็อีบ้านล่ะ
อืม
หมอลำทิมย่างเอาจากบ้าน
เครียดให้หมอลำ
ง่ายเขียนแล้วมึงล่วงพอประสวนล่วงแล้วบ้านห้วยไส้พุ่นละย่างมาเช่นบนลัด
อืม
หมอลำกลับขึ้นมาฮับเอาอีกพุ่นละ
อืม
มึงเป็นจังไดมึงบ่มีหมอชันมึงบ่กลับไปดอกว่าซั่นว่า
นั่นนั่น
เนาะว่า
อืม
ไปเฮาย่างน้ำกลนกันเลยพ่อกับลูก
ส่ง อืมคิดว่าส่งแดงกินกินเพิ่นนี่เนาะ
<laughs> เออ
แม่งหยังเด้อนี่แม่งหยังสิให้อิหยังเด้อนี่
ห้าไปใจนี่
เอาให้ฟังแหม
เออ
แค้นพ่อใหญ่สุดเด้นี่คักๆเด้ดวงเจ้ามัก
เมื่อบ่มีให้บ่มีให้
ดวงเจ้ามักเด้นี่ดวงเจ้ามักเด้นี่แปดสามสลึงเจ้านี่
เออ
อืม
แต่ตามมาดึง
แปดสามสลึงเฉพาะเลยเพิ่นได้สร้างให้แม่ใหญ่จันเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้วัคซีนห้านได้นี่
นี่
นำไปจะหำอืม
อืม
เงียนของเขาแล้วนำเลย
เออ
ผู้บา
เพิ่นจีนั่งไว้หลังมาเด้
ผู้บาไงเด้เนี่ย
ฮะ
ผู้บาไงเป็น
ครูบาใหญ่ไอ้สวนเตี่ย
อะไร
เต้นอยู่เทิงหันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ เพิ่นจีนั่งเพิ่นจีนั่งลงไว้หลังมาดอกว่าโดดทับกันคนเฮ็ดจนเลยเด้
โอ
โดดทับ้เพิ่นนี่ก็แล้วก็ตกแต่ล่างไปเด้
เนี่ย
เออโดดตุ้มตาตกแต่ล่างเห็นว่าคนนี่เฮ็ดจนเลยล่ะ
ผ้าตะลุกกับผ้าพอตะลุก
อืม
ตลกว่าจะ
คักแน่ฮะ
อืม
เต้นลงห่างกับพ่อนี่ นี่แล้ว
นี่
เอออันนั้นมันหมอลำซิ่งหมอลำอัน ขอนแก่น
อืม
หมอแก่นจังหวัดขอนแก่น เข้าแหลกในนี่ล่ะสองคนนี่ล่ะ
สองคนเห็นว่าตำนานหมอแคนเมืองขอนแก่น
ไว้ตำนานเลยล่ะ
คักที่แหลกแหลกเลยเลยเนี่ย
เออแรกๆเลยแต่มันจิบว่าปีคนแล้ว
อืม
แหลกอันเต้นอันอีหยังเกือบอีหยังตีนแอลซิงแอลเซิงกันนี่ละออกจากสองคนนี่ละ
เกือบ
อื
ออกที่แหลกเลยล่ะ
ม
เออ
ในเมืองขอนแก่น
อันเทียบตีนเนาะใจอันใจเพ่งเนาะตึงตึง
เออ เออ
อ๋อสืบใส่
ตึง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 นะ
เออ พอน้ำสืบทีมใส่ใส่เนี่ย
เอ้
เกิบก็เป็นของเกิบก็
ยห้าได้มาหักนี่
โอ้นี่บอก
เป็นของพอ
นี่ละอีพ่อละฝึกให้เนาะ
หาในพัก
ทั้งกองความนี้ผู้นี้เฮ็ดขาตีนเฮ็ด
เออ ติงติง
อันนั่นได้
ติงติงไงว่ามึงยีร้องแค่เพี้ยนกันสร้างวะเต้นอย่างเดียว
จังหวะกองไอ้จังหวะที่เป็นจังหวะ
นั่น
สไตล์หมอแคนเหยียบ
เออ
เหยียบห้านน่ะถือห้านน่ะ
เออ
แม่นมีแต่ผู้มักย่อง
เออนี่
อย่าคุย
เท่าไหร่
เพียง
อย่าคุยนำอย่าคุยนำ
อืม
บ่ต้องคุย
บ่ต้องคุยดอก
เออฟังอย่างเดียวเว้าให้ฟัง
ฟังอย่างเดียวเดี๋ยวลูกอีเป้าสู่ฟัง
อืม
มันเว้าได้นี่สินั่นบ่เว้าท่านบ่
ไง
นวล เออ
อ้วนแล้วหนอ
อืมนี่
แต่ว่าบ่แห้งเลยเว้าจะคำดูเว้าดู เว้าออกจะคำดู เว้าได้บ่ เว้าได้บ่
เมื่อไอาทิตย์ไปใส่หมด
สวนกับเฮาพาอาทิตย์ไปหาหมอ
จักจะทีบ่
อืมแต่ว่า
เดี๋ยวรอแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเขากลับมาเฮาจังออกไป
จักจะทีบ่ซะเนาะ จักว่ามันเป็นหยังบ่
บ่
เออ แต่พ่อสอใดยังบ่
พ่อบันกันกับซ่ากันกับพ่อ
ครับเดี๋ยว
นะ
เป็นซ่ากัน
มันนั่นเป็นยังไง
มันเป็นอันเอียงตายเฟียงแหมตายเฟียงมันมันล่มมันล่มแล้วก็
ขี่ล่มหรือหรือยางล่ม
ซุ่มเรานี่ละ เราเมาเรานี่ละกินเราเมานี่ละ
อืมลมในห้องน้ำ
ก็ล่มล่มทั้งหลังลงเมินเมินทั้งหน้าสิลงไปเงียบแต่ว่า ก็บ่ซ้ำเมาแห้งดอกมือนั่นขับรถมาได้อยู่ขับรถใหญ่ล่ะไปกินอันน้องงัวนำหมู่เพิ่น อยู่กาฬสินธุ์พุ่นเด้
เอา
ไปบักกลับมาฮอดเฮียน
เรื่องล่มเนี่ยมันล่ม ดูล่มหลายเที่ยหลายทางแต่ว่ามันจะถูกจุดนั่นบ่ทันล่ะ
เออเออบัดนี้มันมาถึงจุด
มันถูกจุดมันแม่นมันตัวนั้น
แมนมันจะตีบัดนี้ มาฮอดบ้านกับมันสิลงมาเหี่ยวลงมาเหี่ยวกับเพิ่นก็ตัดหญ้าไว้ฝนก็ตกห้ามเป็นหมูโอ้ยจอยแจงล่ะ หญ้าพะเนาพอดีเพิ่นมาเหยียบเป็นหญ้าเป็นคู่อยู่เหยียบเทะเลื่อนไป
เจริญด้วยกัน
หลังลงตัวบัดนี้หลังฟาดลงก็ห้วย
เบ้าได้อยู่บ่
ก็เว้าได้อยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่าลงที่แรกเว้าบ่ได้แล้วมี
ได้ได้
ย่างได้บ่เดี๋ยว
ชีวิต
ให้เฮง
บ่ยังบ่ได้ยังว่าตายเฟียง
ให้เฮงเก่ง
โอ้
ตายเฟียงตายขาง
ให้เฮงเก่ง
โอ้ให้ว่านอน
อืม
ฮะ
นอนนอนตลอดเตย่างบ่ได้
ย่างบ่ก็นั่งได้อยู่นั่งก็
ที่ทัก
เออ
ก็นั่งก็นอนนั่งนอนนี่ล่ะ
ที่เที่ยบ่แม่
เอาเว้าเว้ากันได้
อืม
เว้าเก่งโพดหั้งไห้
ให้เขา
อืม
เห็นผู้ใดมีแต่ไห้เว้าเห็นเห็นผู้
แก้ขึ้นให้
แต่
ใดมีแต่ไห้
ถ้าเบิ่ง
เห็นผู้ใดไปบ่ได้เสียใจแฮงมีแต่ไห้
อืม
เว้าเรื่องแค้นมันสิไห้
นี่นี่แหละสิมาเป่าแคนให้มันให้อีกถามมันซะก่อนหมด บ่น่าจะไปโดนดอกต้องปกติแม่นบ่
เออไปโดนเติมละล้านบ่
ไปนี่ล่ะมันออกมาสิสวนกันอยู่บางหนองบัวนี่ล่ะคือ
บ่เกินเที่ยงดอกหมอก็ให้ปล่อยมาเท่านั้นล่ะ
เออ ไป
หมอนัดตรวจหรือนัดอิหยัง
อัน นัดอันไปบำบัดอิหยังไป
อ๋อไปบ่กายวิภาคบำบัด
เออ
อืมๆๆ